แบบนี้ เล่มใหญ่ ๆ เลย เราเรียกว่าหนังสืออะไรคะ หนังสือพิมพ์นี้จะมีอยู่ทำไมคะลูกทุกวันใช่ไหมคะ แล้วก็จะออกอะไรคะลูกมีข่าวให้เราทราบในแต่ละวันว่าในแต่ละวันนั้นนะคะลูกเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างใช่ไหมคะ เราจะได้ทำไมคะลูกติดตามข่าวสารได้รวดเร็วใช่ไหมคะ จะได้มาคุยกับเพื่อนๆได้ เวลาเพื่อนๆเขาคุยกันอุ้ยทำไมคะลูกเราไม่ทราบเลยนั่งฟังเขาตาแป๊วเลย อายเพื่อนเขาไหม อายเพื่อนเขาไหมคะอายนะเพราะนั้นเราจะต้องทำไมคะลูกหาข้อมูลด้วยนะคะ จะได้มีเรื่องมาคุยกับเพื่อนนะคะ ลูกถ้านักเรียนที่บ้านยังรับหนังสือพิมพ์ไม่ทัน เราสามารถที่จะไป ดูที่ไหนคะ สามารถไปอ่านหนังสือพิมพ์ได้ที่ไหน ที่ไหนเอ่ย ที่ห้องสมุดของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือในหน่วยที่1ของเทอมที่2นะคะลูกต่อไปมาดูหน่วยที่2นะคะ หน่วยนี้เราจะชื่อว่าหน่วยอะไรเอ่ย หน่วยของการที่เที่ยวทั่วไทยใช่ไหมคะลูกเที่ยวทั่วไทยนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องอะไรคะ งานประดิษฐ์งานประดิษฐ์หน่วยนี้เด็กๆจะชอบไหม ชอบหรือไม่ชอบ ไหนใครไม่ชอบหน่วยนี้เลยงานประดิษฐ์เนี่ยไม่ชอบเลยมีไหมลูก มีเปล่า ไม่มีนะคะลูกหน่วยนี้จะเป็นหน่วยของงานประดิษฐ์เด็กๆจะทำไมคะจะได้ทำการประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมานะคะอาจจะเป็นของเล่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นของใช้หรือว่าของตกแต่งนั่นเองที่ซึ่งเราจะทำขึ้นมาเองใช่ไหมคะลูกโดยที่จากได้จากอะไรคะวัสดุที่เราเหลือใช้แล้ว หรือว่าวัสดุที่เกิดขึ้นเองในไหนคะลูกในธรรมชาตินะคะมาดูสิ่งประดิษฐ์ตัวอย่างนะคะแต่ยังไม่ทราบว่าเด็กๆจะได้ประดิษฐ์ อะไรนะคะหรือว่าถ้าใครดูแล้วสนใจแบบไหนบอกคุณครูก็ได้ ใช่ไหมคะลูกกระซิบบอกคุณครูมาคุณครูครับผมอยากทำแบบนี้ อยากดูไหม อยากดูหรือเปล่า อยากดูเอามาดูอย่างแรกเลยนะคะลูกอันนี้คือสิ่งประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์อันนี้ทำจากอะไร ทำจากอะไรลูก ขวดอะไรเอ่ย ขวดน้ำใช่ไหมคะแล้วหนูทราบไหมว่าขวดน้ำอันนี้นำมาทำอะไร อะไรคะลูก เราจะนำมาประดิษฐ์เป็นกระปุกออมสินนะคะเป็นกระปุกออมสินไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะเราสามารถที่จะทำไมคะทำเองอยากทำไหม อยากไหมคะลูกอยากเก็บไว้ก่อนต่อไป อะไรเอ่ย เป็นดอกไม้แล้วนักเรียนทราบไหมว่าจะน่าจะเป็นอะไรสิ่งประดิษฐ์นี้ ทำอะไรคะลูก สิ่งประดิษฐ์นี้ทำจากหลอดแต่ว่านำไปใช้ประโยชน์อะไรคะ ทราบไหม ฮะทำอะไร ไม่ใช่ตกแต่งนำไปเป็นของใช้บอกใบ้ให้ เราจะนำไปทำเป็นจานอะไรคะ จานรองแก้ว นะคะจานรองนั่นเอง อะไรเอ่ย ทราบไหม ทราบไหมคะว่าชื่ออะไร อันนี้ก็คือสิ่งประดิษฐ์ดอกไม้นะคะทำจากลูก ทำจากหลอดน้ำที่นักเรียนดื่มกันนั่นแหละแล้วมาอ่านหน้าที่เราทำไมคะที่เราคั่นเอาไว้นั่นเองนะคะต่อไป อันนี้สิ่งประดิษฐ์อันนี้นักเรียนชายชอบมากๆเลย แต่ไม่ทราบว่านักเรียนหญิงจะชอบหรือเปล่า คืออะไรเอ่ย อะไรคะลูก คอปเตอร์หรือเครื่องบินนั่นเองใช่ไหมคะเราประดิษฐ์เครื่องบินเล่นกันดีกว่าใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ได้จากอะไรคะลูกขวดน้ำพลาสติกแล้วก็อะไรคะ แล้วก็หลอดนะคะลูกต่อไป อะไรเอ่ย อะไรคะลูก เจ้าแกะน้อยนั่นเองใช่ไหมคะเจ้าแกะฝูงแกะเลยเราก็มาทำไมคะเราจะมาประดิษฐ์ฟาร์มแกะกันอันนี้คือสิ่งประดิษฐ์ที่ได้จากอะไรเอ่ยทราบไหมคะจากอะไรลูก จากสำลีแล้วก็อะไรเอ่ย ไม้ไอศครีมเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะลูก ตัวอย่างสุดท้ายอะไรเอ่ย ทราบไหม ทราบไหมคะลูกคืออะไร อะไรคะ จะเป็นเครื่องช่วยต่อความยาวของดินสอดินสอที่นักเรียนใช้ใช่ไหมคะลูกถ้านักเรียนบอกว่ายังเขียนได้ดีอยู่เลยแต่เผอิญว่าทำไมคะ มันสั้นแล้วนักเรียนจับแล้วทำไมคะลูกยังจับไม่ถนัดใช่ไหมคะพอเราจับแล้วเหมือนจะหลุดเราก็จะนำดินสอนั้นซึ่งมันยังทำไมคะลูกยังใช้ได้อยู่เรานำมาต่อเลยคะ ต่อเข้าไปเลยโดยการอะไรลูกใช้หลอดใช่ไหมคะลูกหลอดที่เราดื่มน้ำอันนี้แหละลูกเราจะนำมาต่อด้วยอะไรคะต่อที่ปลายของดินสอทำให้ดินสอของเรานั้นยังมีความอะไรขึ้น ยาวหรือสั้น มีความยาวขึ้นทำให้เราสามารถที่จะทำไมคะลูกเขียนได้อย่างถนัดมือใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ต้องการให้เป็นหลอดธรรมดาใช่ไหมคะเราก็ทำไมลูกตัดกระดาษตกแต่งเข้าไปใช่ไหมคะอาจจะตัดเป็นรูปดอกไม้หรือว่าตัดเป็นตัวการ์ตูนตัวใหญ่ๆก็ได้นะคะตกแต่งไปที่หลอดนั่นเองอันนี้ก็คือสิ่งเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะลูกต่อไปหน่วยสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่2นะคะ หน่วยสุดท้ายก็คืออะไรคะลูก มรดกไทยใช่ไหมคะมรดกไทยนี้เราก็จะเรียนกันถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสาร เราจะเรียนกันถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันใช่ไหมคะลูกในปัจจุบันนี้เรามีการติดต่อสื่อสารอย่างไรนะคะมาดูรูปภาพกัน เขาทำอะไรลูก คุยกับคอมพิวเตอร์ได้ไหม ได้เปล่า ได้เปล่าในปัจจุบันนี้มีไหมลูก ทำไมไม่มีมีในคอมพิวเตอร์แล้วเราคุยกันนี่ไงลูกก็จะมีกล้องอยู่ข้างบนใช่ป่ะคะอยู่กันคนละที่สมัยก่อนเราต้องทำไมลูกโทรเลขใช่ไหมคะต้องโทรเลขเราต้องทำไมยังไม่มีโทรศัพท์ ใช่ไหมคะลูกโทรเลขก็นานใช่ไหมคะพอเริ่มขึ้นมาก็เป็นจดหมายใช่ไหมคะลูกพอจดหมายแล้วมีอะไรอีกถ้าเราอยู่ด้วยกัน ห่างกันนะคะลูกแต่ว่าเป็นทันสมัยขึ้นมา พอเราไม่ใช้จดหมายเราใช้อะไร โทรอะไร โทรศัพท์ใช่ไหมคะลูกโทรศัพท์คุยกันใช่ไหมคะสมัยก่อนไม่เห็นหน้ากันใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เห็นหน้าไหม เดี๋ยวนี้สามารถที่จะเห็นหน้ากันได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะลูกนี่สามารถอย่างเมื่อก่อนยังใช้อะไรอยู่เลยใช้บริการของ อะไรลูกอันนี้เขาเรียกอะไรลูกไปรษณีย์ส่งจดหมายนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่2นั่นเองนะคะทีนี้มาแล้วนะคะลูกเราจะมาทำการทดสอบก่อนเรียนนะคะทดสอบก่อนเรียนนี้นะคะลูก เราจะวัดความรู้นะคะก่อนที่นักเรียนจะทำไมคะ ได้รับวัดความรู้ก่อนที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่2นะคะลูกเพราะฉะนั้นคะแนนนักเรียนนี้นะคะถ้านักเรียนตอบไม่ได้ไม่เป็นไรตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะลูกสมุดที่เราใช้สมุดอะไรคะ สมุดอะไรคะลูก เราจะใช้สมุดกอทใช่ไหมคะลูกจากเล่มที่เราเรียนกันแล้วในภาคเรียนที่ ภาคเรียนที่อะไร ภาคเรียนที่1นะคะลูกที่เราใช้กันในภาคเรียนที่1เราไม่ต้องเปลี่ยนเล่มใหม่นะคะเราไม่ต้องเปลี่ยนเล่มใหม่เพียงแค่ทำไม นำมาใช้นะคะลูกไม่ต้องเปลืองนะคะเราเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะลูก จากนั้น วิธีอะไรลูกที่จะทำให้เราทำไมคะทราบว่าเป็นของภาคเรียนที่2นักเรียนก็เขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะลูกให้นักเรียนทำไม เขียนอะไรลูก เขียนหนึ่งบรรทัดว่าภาคอะไรคะ ภาคเรียนที่2นะคะลูกภาคเรียนที่2เพื่อที่จะให้เราทราบว่า ตั้งแต่นี้นะเป็นเนื้อหาของอะไรคะ ของในภาคเรียนที่2นั่นเองจะได้ไม่เอาไปปนกันนะคะลูกในภาคเรียนที่1พอเขียนภาคเรียนที่2เสร็จแล้วให้เด็กๆทำไมคะ เขียนอีกบรรทัดหนึ่งว่าอะไร ทดสอบก่อนเรียนนะคะลูกทดสอบก่อนเรียนนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะคะลูกเขียนวันที่เสร็จแล้วอย่าลืมเขียน2บรรทัดนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนนะคะลูกภาคเรียนที่2เพื่อจะได้ไม่ต้องไปปนกับภาคเรียนที่1นะคะลูก เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมตีเส้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะเราอยู่เทอม2แล้วนะคะลูกยิ่งอยู่ป.2 ด้วยแล้วต้องทำงานให้เรียบร้อย แบบทดสอบของเรามีทั้งหมด10ข้อนะคะลูกมีทั้งหมด10ข้อ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนว่าภาคเรียนที่2แล้วก็ทดสอบก่อนเรียนด้วย พร้อมหรือยังคะ ใครยังไม่พร้อมก็เว้นเอาไว้ก่อน นะคะลูกใครยังไม่พร้อมเว้นไว้ก่อนนะคะลูกเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำไมคะลูกตรวจกันเลยนะคะโดยการวิธีการตรวจของเราก็คือทำไม สลับกับเพื่อนนะคะลูกสลับกับเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าอยู่ด้านข้างนะคะลูกสลับกับเพื่อนตรวจนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปที่ข้อ1เลยค่ะ ข้อที่1นะคะลูก พร้อมไหมคะข้อที่1ค่ะ ฟังคุณครูอ่านคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะลูกแล้วหนูเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงกี่ข้อ ข้อเดียวนะคะลูก ข้อที่1ข้อใดนะคะลูกข้อความใดเกี่ยวกับสุนัข สุนัขคืออะไร สุนัขหรือมีชื่ออย่างว่าหมานะคะลูกสุนัขนะคะลูกข้อความใดนะคะลูกที่เกี่ยวกับสุนัขที่เราสามารถค้นคว้าได้จากแหล่งข้อมูลใดมากที่สุด หรือว่าถ้านักเรียนต้องการจะหาเรื่องของอะไรคะลูกสุนัขอยากจะทราบสายพันธุ์ของสุนัขเราจะศึกษาแหล่งข้อมูลใดคะลูกข้อก วัด ข้อขอบ้าน ข้อคอห้องสมุด ถ้าเราต้องการจะศึกษานะคะลูกเกี่ยวกับเรื่องสุนัขนักเรียนจะสามารถค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลใดก วัด ขอบ้าน คอห้องสมุด เสร็จไหมคะ เสร็จไหมคะลูก เสร็จแล้วนะคะ